จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปมูเตรูกับไอ้ไข่หรือว่าพี่ไข่ที่นครศรีธรรมราชกันค่ะ ทุกคนที่ไปเนี่ยกลับมาก็คือปังทุกคน วันนี้พาเราไปมูเตรูโดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ใช่
ปังไหมล่ะ เห็นบอกว่าลูกค้าซื้อที่
จริง
สามสี่ ล้านจริงปะ
จริงนะ
คลิปนี้ขนลุกตลอดเลย พี่พัดพามาครบจริงๆ
เรื่อยเรื่อย
ครบความเวอร์วางอลังนีของเจพัดซังเนี่ย นางถวายประทัดกี่นัด
เออ
แล้วซื้อไก่ตัวใหญ่ขนาดไหนอ่ะไปดูกัน
ตัวเริ่มเลย
นี่เจมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สาม
ถ้าไม่ปังจริงเจพัดซังเนี่ยไม่ออกจากถ้ำสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่านะคะ กับรายการสุดปังพลังมูค่ะ สุดปังพลังมูเทปนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะพิเศษมากๆ เพราะว่ามิวกี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปมูเตรูกับไอ้ไข่หรือว่าพี่ไข่ที่นครศรีธรรมราชกันค่ะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยไปมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ไปเนี่ยกลับมาก็คือปังทุกคน แล้ววันนี้นะคะมิวกี้ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ มีนัดกับพี่สาวของมิวกี้ค่ะ บอกเลยนะคะว่าไปกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยต้องจึ้งต้องปังค่ะ เพราะว่านางนะคะคือตัวแม่จริงๆค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเราจะไปมูเตลูกันด้วยเครื่องบินส่วนตัวค่ะ ไปค่ะ ขึ้นไปเจอกับพี่สาวของเรากันดีกว่าค่ะ
Take, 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 take it to the streets. Hit, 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 control, delete. Take, take, take it to the streets. Hit, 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 control, delete.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับมาดามพัสซังนะคะพี่พัสสวัสดีค่ะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
เพื่อนๆน่าจะได้ดูคลิปที่มิวกี้พาไปงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์มหาราณี
ใช่
วันนี้แม่จะพาลูกไปมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ ยังไง ใช่ เราจะไปวัดตาไข่หรือไอ้ไข่ที่เขาเรียกกันแต่พี่อ่ะคือเรียกตาไข่ไงคือก็ต้องให้ความเคารพนิดนึงเออ
อ่ะ หนูเรียกพี่ไข่หนูเรียกพี่ไข่ได้ข่าวว่าแม่ไปบนไว้
เรียกพี่ไข่ ใช่ไปบนนี่เลยตอนเปิดตัวนี่เลย
เปิดตัวมหาราณี
เออ
อ่ะเดี๋ยวขอเล่าเรื่องมหาราณีนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวหิมาคอลลาเจนนะคะทานแล้วก็จะช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะคะ
ใช่
บอกเลยว่ามิวกี้ชอบมากแล้วก็ดื่มทุกวันเพราะว่าตัวนี้เนี่ยปังจริงๆ กินแล้วผิวดีจริงๆ
อ่า
แม่เล่าหน่อย บนไว้เท่าไหร่อ่ะไหนพูดสิ
แปดเก้าหลักอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แม่ต้องพูดให้เคลียร์แปดหรือเก้าหลักมันต่างกันนะอ่ะแม่ไม่บอกเดี๋ยวเราบอกให้เก้าหลักค่ะเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานกับมหาราณีนะคะผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยที่มีอยู่สองตัวก็คือมีตัวโปรตีน
<laughs> เออ ยัง อืม
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องกินโปรตีนด้วยเพราะว่าข้าวเช้ายังไม่ได้ทานมาเอาง่ายๆว่าวันนี้มาดามพัสซังเนี่ยพาเราไปมูแบบธรรมดาไม่ได้
อ่ะ ยังไม่ได้ทาน
เกิดมาชื่อนี้เขาไม่ธรรมดา
โลกไม่จำทำไม่ได้มึง
ทำไม่ได้วันนี้พาเราไปมูเตรูพี่ไข่กันนะคะ
อ่าพี่ไข่
โดยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ใช่
ปังไหมล่ะ ตัวพี่พัดเองเนี่ยบนกับพี่ไข่เอาไว้เรื่องยอดขายของมหาราณีแล้วก็ปังจริงๆ
อ่าฮะ อือหือ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยโอเคแหละ ดวงส่วนหนึ่ง นอกเหนือจากนั้นคือผลิตภัณฑ์ปังจริง ๆ
ของดีจริง
เห็นบอกว่าลูกค้าซื้อที่ สามสี่ ล้านจริงปะ
จริงซื้อไปกินเองนะไม่ได้เป็นตัวแทนไม่ได้แบบอะไรเลยนะ
ลูกค้าซื้อที่สามสี่ล้าน
คือต้องบอกก่อนว่ามหาราณีเนี่ยฐานลูกค้าเราเนาะคือเวลาเขาซื้อเนี่ยพอเขากินปุ๊บเฮ้ยพระจังไปผอมลงแต่ไม่ได้ซื้อแบบสามกล่องห้ากล่องแบบเป็นโปรซื้อยกลัง
อ๋อ อ่ะ ซื้อยกหลัก
คนละสามลังห้าลังสิบลัง
วันนั้นที่ฉันอยู่ในเหตุการณ์งงมากโอนเงินกันเป็นล้านล้านซื้อมหาราณีแต่ว่าพี่พัดหนูพูดเลยนะว่าหนูเนี่ยนักรีวิวมหาราณีของพี่เนี่ยปังจริง
แบกกันกลับ ซื้อ อืม <laughs> ไว้ย่อดีใจ
ปังจริงปังจริงพี่สาวอ่ะเดี๋ยวเชียร์กันหน่อย
เอามาค่ะ
ก่อนออกเครื่อง
อ่านี่เลยค่ะ
อ่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้เนี่ยแม่พัดนะคะจะพาเราไปที่ไหนบ้างและที่เขาขอที่เขามูมาเนี่ยปังจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะหิวข้าวใช่ไหม
ย่อๆเลย
หิวแม่หิว
หิวใช่ไหมหิวนี่ต้องทานอันนี้ก่อนนะคะอันนี้เป็นแบบเวอร์ดูโปรตีนก็คือว่าเป็น plant protein ทำมาจากพืชหิวต้องกินอันนี้ก่อนเลยอยู่ท้องแม่ทั้งวันโอ้โหโอ้โห มิวกี้กระดกหมดแก้ว
มันไม่ได้เป็นแป้งอะ
มันไม่ได้เป็นแป้งอะปกติมันจะแบบดุยๆแบบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแล้วหอมแล้วก็แบบกินง่าย
รส แล้วบอกเลยว่าถ้ายิ่งออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะรับรองว่าน้ำหนักลงชัวร์
ไวมาก
อ่ะไปค่ะพร้อมแล้วค่ะกัปตันบินได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ไปค่ะ
พร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ครับ
How did we end up here in the corner, looking like enemies? We used to be the team people talk about, what a chemistry. I can see it in your eyes. You don't wanna talk anymore.
และตอนนี้นะคะเราก็ถึงนครศรีธรรมราชกันแล้วค่ะหลายคนนะคะที่มาไหว้พี่ไข่นะคะก็อาจจะไปที่วัดเจดีย์อย่างเดียวเลยแต่ว่าวันนี้เราจะไปตามสูตรมูแบบแม่พัดสั่งปังปังร้อยล้านเลยนะคะว่าเขาไปที่ไหนกันบ้างซึ่งที่แรกที่วันนี้พี่พัดจะพาเราไปนะคะก็คือศาลหลักเมืองค่ะ ตอนนี้นะคะเราถึงที่ศาลหลักเมืองกันแล้วนะคะอ่ะแม่ทำไมเราถึงต้องมาไหว้ศาลหลักเมืองก่อน
ก็คือเขาบอกเลยเทคนิคนะถ้าจะมาไหว้ตาไข่เนี่ยพอลงเครื่องปุ๊บเนี่ยเราต้องมาที่แรกคือต้องมาไหว้ที่ศาลหลักเมืองก่อน
อ่ะ อ๋อ
อ่า พอไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จอะข้างหลังเดี๋ยวจะพาไปดูมันจะมีพระราหู
เหรอ
เออเป็นแบบว่าคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่คือศาลหลักเมืองเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบว่าคนนครศรีธรรมราชเนี่ยจะต้องมาไหว้ขอพรก่อนจะไปไหนอะไรยังไงเออเขาบอกมีเคล็ดลับเลยนะก่อนที่จะไปไหว้ตาไข่เนี่ยเราต้องมาที่นี่ก่อนที่แรก
อ่า โอเคไปแม่นำเลยค่ะแม่ไป
เราไปกันไป ไปลูก อันนี้คือพระราหูนะคะก็คือว่าจะเป็นจุดที่พอเราไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีทางด้านหลังอันนี้คือเป็นที่ที่แบบคนนครศรีธรรมราชเนี่ยก็จะมาไหว้กันแล้วก็มาขอพรที่เมื่อก่อนคือจะแบบดังๆมากจำได้ไหมจตุคาม
อืม อาจจะดูคาม
อ่าก็มาจากที่นี่นี่แหละ
อ๋อเหรออุ้ยขนลุกอ่ะแม่
เออ
แม่ที่ต่อไปไปไหนต่อจ๊ะ
ยังไง ก็เป็นวัดนางพญาทำเกี่ยวกับพวก luxury ของสวยๆ งามๆ อะไรอย่างเงี้ย ต้องไปวัดนางพญาไม่ค่อยมีคนรู้จัก
อ่า วันนี้มากับแม่ลดไปแม่ปาปาปา
รถปะสายมู ก็คือว่าเดิมทีอ่ะท่านเป็นภรรยาของสมเด็จพระเจ้าตากสิน
อ๋อ อ๋อ
หนึ่งพระองค์และตอนนี้ก็คือว่าจะมีแบบเขาเรียกว่าพระเจ้าน้อย ถ้าจำไม่ผิดนะ ไปตีหัวเมืองไปทำหัวเมืองตรงนครศรีธรรมราชได้ เสร็จปุ๊บท่านก็บอกบอกว่ายกเมียตัวเองให้พญานครพัฒน์เนี่ยไม่ได้อาจเอื้อมขนาดนั้น แต่ขัดใจไม่ได้ก็เอากลับมาที่นี่ พอกลับมาที่นี่เสร็จปุ๊บเนี่ยปฏิบัติเยี่ยงแบบว่าเป็นเมียของพระเจ้าตากสิน
อ่า
ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าทรงครรภ์อ่อนๆอยู่แล้ว แล้วก็ท่านเนี่ยเป็นคนที่มีใจเลื่อมใสทางพุทธศาสนามาก ก็เรียกว่าเป็นแม่เมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชสมัยก่อน
อ๋อ
เวลามาขอพรก็จะถวายสบายเครื่องประดับแต่งหน้าเครื่องสำอาง
อ่าใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยอย่างพี่พัฒน์ในโดยตรงเลยวันนี้มาหาราณี
ใช่ อ่า โดยตรงเลย เราก็เลยต้องมาที่นี่
ซึ่งบอกเลยว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะพี่
เห็นไหมไม่มีใครเคยรู้ประวัติของท่าน
แล้ววันนี้พี่พัฒน์ก็คือเอาสบาย
สบายเครื่องสำอางข้าวของมาถวายท่านเพราะว่าตอนนั้นน่ะเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
ข้าวของเครื่องสำอาง
ก็คือมาบนบานศาลกล่าวว่าขอให้แบบได้ยอดปังนู่นนี่นั่นก็ได้ก็วันนี้ก็เลยนำสบายอะมาถวาย
อืม อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่พัฒน์
วัดยางใหญ่ค่ะ ก็คือว่าวัดในพันบุญ
อ๋อทริปนี้ขนลุกตลอดเลยพี่พัฒน์พามาครบจริงๆ
อ่า เรื่อยเรื่อย ครบ แล้วเดี๋ยวเราไปที่วัดตะไคร่
อ่ะโอเคป่ะแม่ป่ะ สวัสดีค่ะคุณแม
ค่ะสวัสดีค่ะลูก
่ คุณแม่คะหนูขอถามคุณแม่หน่อยเกี่ยวกับเรื่องตาพรานบุญค่ะตาพรานบุญแกเป็นใครคะคุณแม่เป็น
เป็นมโนราที่จากพัทลุงไหมลูก
อ๋อเป็นมโนราจากพัทลุงแม่คะส่วนใหญ่เขาขอกันเรื่องอะไรคะ
ค้าขายของงานของการ
แล้วเวลาคนที่เนี่ยเขามาขอเขาได้กันเยอะไหมแม่
ได้ลูกมาแก้บนอะไรนี่เยอะ
เหรอคะส่วนใหญ่เขาแก้ด้วยอะไรกันคะ
เป็นผ้าขาวม้าเป็นเหล้าขาวอะไรนี่มโนรามารำถวายอะลูกจ้า
แม่ขอบคุณแม่มากนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดไอ้ไข่แล้วนะคะหรือว่าวัด่เจดีจะบอกให้อีกหนึ่งเรื่องนะเจเมื่อกี้เนี่ยคนพื้นที่ที่เจไปซื้อไก่เขาเนี่ยเขาบอกหนูว่าอย่าไปเรียกพี่ไข่น้องไข่เรียกไม่ถูกนะต้องเรียกไอ้ไข่
ใช ยังไง ยังไง เหรอ
เขาบอกหนูแบบนี้เลยแล้วเขาบอกว่าภาษาใต้เนี่ยไอไข่ไม่อยากตัวหนูเองอ่ะหนูเรียกพี่ไข่เนาะ
เออ เออ ฉันเรียกตาไข่เออ
อ่าเขาบอกห้ามเรียกต้องเรียกไอไข่เขาบอกว่าเรียกไอไข่แล้วจะมาจะปัง
เอาวะจะปังเลยนะเดี๋ยวเราจะทรงพลังกันเลย
อ่ะไปวันนี้เดี๋ยวไปดูว่าความเวอร์วังอลังนีของเจพัสซังเนี่ยนางถวายประทัดกี่นัด
เออ
แล้วซื้อไก่ตัวใหญ่ขนาดไหนอ่ะไปดูกันไปไปไปดูกันค่ะ
ตัวเริ่มเลยเออ
เจ้พอเรามาถึงเราก็ต้องเอาของที่เราเอามาถวายเนี่ยวางตรงนี้ก่อน
อ่ะฮะ วางตัวนี้ก่อน
แล้วถ้าจะขอพรต้องไปขอตรงนู้น
ต้องไปขอตรงนู้นอย่างเจ้อะมาแก้บนก็ต้องเดินไปตรง
อ่ะ
step นู้น step ที่สอง
เจ้พาหนูไปขอพรหน่อย
โอเคไปเดี๋ยวเราไปขอ
อ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนไปถามเคล็ดลับการขอหน่อยมหาราณีพระสร้างเนี่ยขอยังไง
ยังไง ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะแล้วก็ตั้งใจแล้วก็ตั้งมั่นต้องบอกเลยว่าตอนที่ขอเนี่ยคือหนึ่งข้อตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าเราอยากได้อะไรแล้วก็
อ่ะ หนึ่งข้อ
หนึ่งข้อเท่านั้นอ่ะอย่างสมมติขอยอดยอดเท่าไหร่ว่าจำนวนเงินมาเลยในระยะเวลาเท่าไหร่สามเดือนหกเดือนหนึ่งปี
อ๋อ
เออถ้าได้มาถวายของให้มาแก้บนให้แล้วขอใหม่อีกหกเดือนมาอีกสามเดือนมา
อ่าเรียกง่ายๆว่าขอให้ชัดเจน
อ่า ขอให้ชัดเจน
บอกสิ่งที่ต้องการไปเลย
ใช่
ระบุวันเวลาเดือนไปเลย
อ่า
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนี่เจ้มาครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สาม
ถ้าไม่ปังจริงเจพัดฟังเนี่ยไม่ออกจากถ้ำนี่ครั้งที่สามแล้วอ่ะวันนี้เจ้ต้องพาน้องไปขอพรปังๆ
อ่ะ โอเคต้องฟังนะโอเคไป
ไปเจ้ไป และนี่นะคะก็เป็นของที่มาดามพัสซังบนเอาไว้ประทัดเท่าไหร่
ใช่ สิบล้านเสียง
สิบล้านเสียงไก่นี่ใหญ่กว่านี้มีอีกไหม
ไม่มีใหญ่กว่านี้อีกเดี๋ยวถ้าบนรอบนี้ขอรอบนี้ได้จะต้องใหญ่กว่านี้
มีไก่ใหญ่กว่านี้อีกนะ
เออนี่ยังใหญ่ไม่พอ
บอกเลยว่าปังสุดๆอ๋อใช่ตอนเย็นมีหนังตะลุงหนังตะลุงเนี่ยมาสี่โมงแต่เดี๋ยวเราต้องรีบบินกลับแล้ว
หนังตะลุงด้วยมึง เออ เราต้องรีบบินกลับแล้ว
ก็เลยฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่นี่ได้ดูกันแล้วก็ให้ไอ้ไข่ดูไป
อ่า เออ
ก่อนที่เรานะคะจะไปจุดประทัดถวายไอ้ไข่กันนะคะวันนี้มาดามพัสซังค่ะฝากโปรโมชั่นปังๆให้กับมหาราณีทุกคน
อือ ใช
ก็คือใครที่ซื้อ
่
product ทั้งสองตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเวอร์ดูโปรตีนแล้วก็
โปรตีน คีมาคอลลาเจน
จาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ของมิวกี้เนี่ยหกร้อยเก้าสิบ
เหลือหกร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อเฉพาะมิวกี้นะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะเจ๊ยังไม่พอนะคะนอกจากคุณจะสุขภาพดีผิวสวยหุ่นสวยแล้วเนี่ยแม่มีอะไรแม่เอามาโชว์สิ
<laughs> อ่ะ นี่ขอเช่ามารุ่นยอดทรัพย์
ว้า ว อ่ะ โอ้โห
หกสี่แล้วคือแบบว่าเก็บแล้วก็บูชาแล้วก็แบบนึกถึงหน้าแล้วก็แบบขอ
อุ้ยตายแล้วก็คือว่าแม่จะสุ่มแจกให้กับแฟนๆที่กดไลค์กดแชร์เพจนี้แล้วก็ซื้อด้วยนะอันนี้ต้องเป็นลูกค้าที่สั่งซื้อนะคะ
กดไลค์กดแชร์เออ เออ อ่าใช่
แม่สุ่มแจกให้เลย
สิบ
สิบรางวัล
สิบรางวัลเนาะสิบรางวัลนะ
เธอไม่ใช่ถูกๆเลยนะ
ไม่ได้ถูกนะจ๊ะอันเนี้ยเออ
ราคานี่ไม่ใช่ถูกๆเลยนะเจ้าที่สำคัญนะคะ ก็คือผ่านพิธีการปลุกเสกทำอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
มาเรียบร้อยแล้ว
ฉะนั้นเนี่ยก็คือ
ของแท้แน่นอน
โหใช้แล้วจะรวยเหมือนมหาราณีพระสร้างใช่ไหม
นั่นแหละสิสาธุเดี๋ยวบิกกี้เอาไปก่อนแล้วน้องหนึ่งองค์
สาธุ โอ้ยสาธุค่ะเจ๊ขอบคุณเจ๊มากๆสำหรับทริปนี้นะคะ
<laughs> นะเออ ขอบคุณนะคะ
ที่พามิวกี้และแฟนๆมาสุดปังพลังมูกับไอ้ไข่
ได้ค่ะ
แล้วบอกเลยว่าฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของมหาราณีไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะคะ
ใช่
คุณภาพเนี่ยคับแก้ว
แน่น
เดี๋ยวเรามาอีกนะแล้วแม่บอกว่าแม่จะพาหนูมาเจ็ตลำใหญ่กว่านี้นะ
ต้องมาอีก ต้องลำใหญ่กว่านี้ ยอดทะลุเป้าปุ๊บเดี๋ยวมาลำใหญ่กว่านี้
เจอกัน แม่ถามหน่อยตัวแทนนี่เขาอยากจะเข้ามาเป็นตัวแทนแม่รับไหม
ยังไง รับเดี๋ยวต้องมาคุย
รับนะ
condition นู่นนี่นั่นว่าอะไรยังไงก็ต้องมีสัมภาษณ์มีแบบว่าเออต้องจริงจัง
เรื่องเยอะจะเป็นตัวแทนก็ยังเรื่องเยอะ
<laughs> ไม่ได้ต้องคัดสรรที่ดีที่สุด
อ่ะ ฉะนั้นนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นตัวแทนกับแบรนด์มหาราณีนะคะ คุณจะต้องมีความตั้งใจจริง
ใช่
แม่พัดถึงจะรับ แล้วได้ข่าวว่าขอพันล้านด้วยนะ อุ้ยตัวแทนขนลุกแล้วตอนนี้แม่
อืม ขนลุกไหมล่ะขนลุกไหมล่ะขนลุกไหมล่ะ
ตอนนี้หนูก็ขนลุกแล้วเพราะร้อนมากเหลือเกิน โอเคค่ะ วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
<laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ดังปังๆรวยๆนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนที่ดูอยู่นะคะ คิดอะไรก็สมหวังดั่งใจทุกประการนะคะ ดังๆเฮงๆปังๆค่ะ